สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีทำหมูเค็มแบบแห้งนะคะ เก็บไว้ทานได้นานหลายวันค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะคะ มีเนื้อหมู หกร้อย กรัม จะเป็นส่วนไหนก็ได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และให้เรานวดคลุกเคล้าส่วนผสมน้ำปลาน้ำตาลกับเนื้อหมูให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลานวด ห้า นาทีค่ะ พอนวดจนแห้งดีแล้วแบบนี้นะคะ เติมน้ำมันพืชลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดต่ออีก ห้า นาทีนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเนื้อหมูค่ะ พอนวดได้ที่ดีแล้วเราก็เตรียมถุงนะคะ ถุงพลาสติกหรือเป็นภาชนะปิดสนิทใส่กล่องอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สามสิบ นาที หรือจะแช่ข้ามวันไปเลยก็ได้นะคะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมค่ะ ใช้ไฟปานกลาง รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดนะคะ เรา เราค่อยใส่หมูลงไปทอดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันใช้เวลาทอดประมาณ แปด นาทีค่ะ หากเพื่อนๆไม่ชอบให้หมูแห้งเกินไปหรือแห้งมากเกินไปก็ใช้เวลาทอดเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ พอครบเวลา แปด นาทีแล้วนะคะ เนื้อหมูของเราก็หดเหลือประมาณนี้ค่ะ ก็จะแห้งๆหน้าตาแบบนี้นะคะ สะเด็ดน้ำมันเอาขึ้นแล้วก็นำมาจัดใส่จานค่ะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ สำหรับเมนูหมูเค็ม ทานคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มอื่นๆตามชอบได้เลยค่ะ หากทานไม่หมดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บใส่ถุงใส่ภาชนะปิดสนิทนะคะ เก็บไว้ทานได้นานหลายวันโดยไม่ต้องแช่เย็นค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ